ไหม
รอยยิ้ม
เธอขอดูกางเกงในเธอ เธอ
มา
เธอขอดูกางเกงใน
มึงเตรียมดูนะมึงเตรียมดูนะ อ่า
โอ้โหเหม็นมากเลย
กูไม่ได้ใส่
อ่ะ เห็นหมดเลยอ่ะไปแล้ว ของอย่างนี้แหละ คนไม่ใส่กางเกงในอ่ะ เฮ้ยเธอไปไหนเธอเพิ่งเธอไปก่อนเธอ มาขอดูกางเกงในหน่อย
ไอ้พวกมึงนี่
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยน่า
มา
ส่ง
กลัวว่ะ
ส่งกางเกงในมาให้ยังไม่อยากตาย
โอ้ยจะตายเพราะมึงนี่แหละ
วันนี้มีตื่นเต้นไหมครับ
เดี๋ยว
มีตื่นเต้นไหม
ไป
ส่งกางเกงในมาให้ไม่อยากตาย
เดมมาเดี๋ยวส่งมาเลย
เฮ้ยใช่เหรอเอาดี
รอเล่นเลยตัดเฮ้ยนี่ดีดิพี่พี่ผมไม่โกรธเนี่ย
ต้นมัน ระวังนะ ตอน นี้ดูระวังโดน
เฮ้ยมันเฮ้ย
น้องนะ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 
พี่ พี่ หยุดเถอะ
เออเธอชื่ออันเจย
มันโรคจิตมันมี
อะ
เธอชื่ออันเจยใช่ไหม
กูชื่อใบหม่อน
อ้าว แล้วเนี่ยชื่อเกมเขียนอันเจย
เอ้ยน้อง มัน มันไม่ดีนะ
ไอ้เจ้ยควาย
อ๋อ ไอเจย
โอ้โหชื่อกู
เธออายุเท่าไหร่อ่ะ
นี่ทำทรงเรียกเธอเรียกเธอ
14 ปีนี้ 15แล้ว
เฮ้ยเอ้ยมึงอายุเท่าไหร่วะไอ้สัตว์มึงอายุเท่าไหร่
ยอมครับพี่ยอมมาผมขอโทษครับ
เดือนมิถุนา15แล้วพี่
ไม่ใช่เหรอโหโคตรโคตร คุย
อันนี้เพื่อนพี่ปะ
คนนี้เหรอจีบก็ได้นะแต่เขาไม่เอาหรอกเพราะเขาอะชอบพี่เว้ย
อืม ไม่อยากรู้เลยว่ะ
อ่ะ จีบเราก็ได้นะ
เหรอ
ถาม ถามเหมือนจะจีบเลย
ไม่ขอดูกางเกงในเราไม่อยากเราไม่อยากพูดกับนายแล้ว
เราแค่ขอดูเราไม่ได้ขอเรียนมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรเดือนแบบ
ทุเรศเหรอเออเนาะทุเรศว่ะ
เออเพื่อนจิ๊บหาย
<laughs> ทุเรศใช่ไหม
เออโคตรถูกเลขอะ
โคตรทุเรศเลยนะพี่เราอะที่สวนส้มๆน่ะ
เลข
เขาชื่ออ้อเนี่ยอ๋อเนี่ยเขาชื่ออ้อ
อ๋อ ไม่เห็นแมวด้วย
คนเนี้ย หรือถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาจะชื่ออ้อถ้ามีสองคนอ่ะชื่ออ้อ
โอ้ยเหี้ยเราพูดเหี้ยเราไม่ต่างเลยของฝากแม่ง
เราขอดูเสื้อในหน่อยเอ้ยเอ้ยจะเอาไปทำ YouTube
ซาเวีย
เฮ้ยเฮ้ยเหรอเฮ้ยเราคนดังเนี่ย
ซาเวียปืนกูลั่นปังกูไม่พูดเยอะกูจะบอกมึงสั้นสั้น
อยากแบบ
เฮ้ยเราคนดังเนี่ย
กูอยากจะบอกมึงออกมาตั้งตั้งบอกว่าจะต่างมึงอย่าเอามาเพ่นพ่าน
เอ้ย FC ครับ เฮ้ยอะไรวะใครเขาสวดมนต์
เออไอ้เหี้ยแม่งถึงสื่อสาร
ใครเขาปังปังเนี่ย
หยุดเถอะพี่หยุดเถอะหยุดเถอะหยุดหยุดยัง
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดเถอะ
มันไม่
เรารู้เราแบบจะดังแล้วเราขอโทษแล้วกัน
อ้าวมึงดูมันตามไม่เลิกเลย
โพสทำไมวะ
เอ้ย
พี่ครับเอาพี่ผมจะดัง
น้อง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 
เขาจะลงยูทูบอ่ะ
น้อง คนดูพี่ พันคนแล้วอ่ะ
คนดูพี่กี่คนครับ ไม่ถึงแสนผมไม่ลงนะ
พันคนแล้วพันคนแล้ว พันคนแล้วพันคน
ไม่ถึงแสนผมไม่ลงนะ
นะ
คนดูพี่กี่คนครับไม่ถึง โอ้ยเราเอาเลยครับเอาเลยเยอะจัดอ่ะ สวัสดีพี่ชื่อช่องอะไร ตามชอเกมเลย อุ้ยอะไรต่อครับวะอ๋อไม่มี อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนึงนะ นึงนะตั้งสติก่อน พี่
ครับ
เนี่ยคนนี้คนดังนะเว้ยเขาทำ YouTube ด้วย
ครับ
ชื่อลอง search ชื่อช่องเขาดิชื่อตามชื่อเกมเลย
อ๋อตัวนี้
คนติดตาม 200เฮ้ยเยอะโคตรเยอะอ่ะ
เช็ค เช็ค เช็คเช็คคนที่ ไปดมตูดหมอ
ขอคนละ บาทหนึ่งก็ได้200อ่ะเอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ขอคนละบาทได้200อ่ะ พี่กูไปไหนวะอ๋อนู่น แต่พี่ทำยังไงครับ YouTube เนี่ย A A E B A E B อ๋อเอาอีกดิ เอาพี่หายตอนไหน
มึงตั้ง เปล่าวะ
เอาอีกดีเหรอเอายังไงอะ เอาอีกดีเหรอ มึงนะพี่ add ชื่อผมก่อนผมจะเอาไป search YouTube เอาจริงหรือเปล่าถ้าตัวหก ชัดนะไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ผมจะดังแล้ว มีคนติดตาม200คนอ่ะ
อืมยังไง
พี่ search ดิ search ชื่อเขาอ่ะชื่อเขาใน YouTube อ่ะ
ไม่อยากเจอ
ลอง search ดิ
กูขี้เกียจอ่อนกูเด้ง
อ่ะโอเค ไป search
กูกำลังไลฟ์อยู่ กูกำลังไลฟ์อยู่มีคน
ทำ YouTube เปล่าทำ YouTube เปล่า
ดูพันคน ฮะ YouTube เลย
YouTube เนี่ยคนดังเนี่ยโอ้โห200คนอ่ะ
อยากทำใน YouTube อ่ะเดี๋ยวมันดัง
เขาเออ
มันดังเกินอยากทำ
ดังดังเนาะ
ทำ TikTok ก็พอแล้ว TikTok ก็ดังพอแล้ว
ให้อ๋อที่ดับ TikTok ผู้ติดตามอะไร
อืม TikTok อ่ะ
ผู้ติดตามมาเออไม่ถึงล้านไม่คุยไม่ถึงล้านไม่คุย
อืมถึงไหนไม่คุยเนี่ย
ไม่ถึงล้านไม่คุยนะ
ไม่ถึง200 ล้านอ่ะกูไม่คุยกับพวกมึงแน่นอน
โหกู ไม่ถึงสองคนเดี๋ยวนี้
อืมไม่ต้องมาถึงกูยังไม่ได้ทำ
อ้าว ไม่ถึงสองคนนะ ติดตามผม200คนเด้อ ไปได้แล้วนะเว้ย200คนน่ะ
ไม่ ไอ้กูถาม
เฮ้ยสวัสดีหัวส้มจำเราได้ไหมหัวส้ม
งั้นนี่ก่อนงั้นนี่ก่อนงั้นนี่ก่อนอันนี้ก่อนมา
ขอดูนมหน่อย เฮ้ยไม่ได้ใส่หน้าหรอก น่าเธอนายทำคลิปกับโจรดีกว่า ไรไม่เป็นอ๋อไรไม่เป็น อ๋อ ไรไม่เป็นเหมือนกัน เออสอนยังไงอ่ะเอ้ยดูฮีหน่อยดูฮีหน่อย
เดมมาเดมมาเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยดีนะ
พอพอพอตีมาเลย
ชื่ออะไร
รอเล่นไอ้สัตว์
เฮ้ยกูเราไม่เล่นเราไม่เล่นเลยโอ้โห
แต่กูจะเล่นไง
อย่าเล่นอย่างนี้
กูทิ้งมึงก็ได้
เออเออจึงอย่าเล่นอย่างนี้ไอ้จึง
เล่น เกมเหมือนอย่างนี้ได้ว่า
ฮะอะไรนะ
ชื่อเกมไงเอ้ยจึง
มันอ่านว่าไอ้เจ้ย
โอเค
เคลียร์กันแบนมึงใช่ไหมไป
ไอ้ด่ากูดำวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มัน ดำจริงนะไม่ได้แต่โง่ดำจริงนะ
เฮ้ยแต่ข้างล่างเราไม่ดำนะ
ใช่เหรอเราขอภาพประกอบได้ไหม
เห็นตีนอ่ะ เพราะเราสามเท้าไง
มาหิ
สามเท้าไงไม่ดำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเธอคิดอะไรอ่ะเธอเรื่องอ่ะ
ก็ โอ้กูคิดไปไกลเลยคิดไปไกลยันนู่นอ่ะ
เธอคิดว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้นะเธอออก YouTube นะออก YouTube นะคนดังนะ
ฮะอะไรนะ
เปล่าเปล่า
โคตรหมูเด้งเลย
เขาดูไม่ได้จริงเหรอเธอน้ำหนักเท่าไหร่
ฮะอะไรนะ
จะได้อุ้มเธอไปส่งที่บ้าน
คนติดตามคนสิคน